82 กิเลสวิปยุตตสังกิเลสิกะทุกะ 75 สภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสและไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสอาศัยสภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสและไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสและไม่ใช่เป็นอารมณ์ของกิเลส อาศัยสภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสและไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสและที่วิปยุตจากกิเลสไม่ใช่ไม่เป็นอารมณ์ของกิเลส อาศัยสภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสและไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสและไม่ใช่ไม่เป็นอารมณ์ของกิเลส อาศัยสภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสและที่ไม่ใช่เป็นอารมณ์ของกิเลสเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลสและไม่ใช่เป็นอารมณ์ มิใช่ไม่เป็นอารมณ์ของกิเลส อาศัยสภาวธรรมที่วิปยุตจากกิเลส ไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสและที่วิปยุตจากกิเลสมิใช่ไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระอารามณปัจจัยมี2วาระอวิกตปัจจัยมี5วาระในวงเล็บทุกปัจจัยพึงขยายให้พิสดาร 83 ทัศเนนะปหาตพทุกะ 76 สภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรค อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรค อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมี3วาระ สภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคและที่ไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระ อารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระอวิกตปัจจัยมี5วาระ 84 ภาวนายปหาตัพพทุกะ 77 สภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบน3อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบน3เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบน3อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบน3เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมี3วาระ สภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามและที่ไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระอารามณปัจจัยมี2วาระอวิกตปัจจัยมี5วาระ85ทัศเนนะปหาตัพพเหตุกะทุกะ78สภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรค อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มี3วาระ สภาวธรรมที่มีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรค อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมี3วาระ สภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคอาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคและที่มีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มี3วาระในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระอารามณปัจจัยมี6วาระอธิปติปัจจัยมี5วาระวิปากปัจจัยมี1วาระอวิกตปัจจัยมี9วาระ86ภาวนายปหาตพเหตุกะทุกะ79สภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสาม อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่มีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสาม อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสาม อาศัยสภาวธรรมที่มีเหตุไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามและที่มีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระ อารามณปัจจัยมี6วาระอธิปติปัจจัยมี5วาระวิปากปัจจัยมี1วาระอวิกตปัจจัยมี9วาระ87สวิตกาทุกะ80สภาวธรรมที่ไม่ใช่ มีวิตกอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิตกเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ สภาวธรรมที่มิใช่ไม่มีวิตกอาศัยสภาวธรรมที่มิใช่ไม่มีวิตกเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิตกอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิตกและที่มิใช่ไม่มีวิตกเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระ ปุเรชาตปัจจัยมี6วาระอาเสวนปัจจัยมี6วาระอวิกตปัจจัยมี9วาระ88สวิจารทุกะ81สภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิจารอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิจารเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีวิจารอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีวิจารเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิจารอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีวิจารและที่ไม่ใช่ไม่มีวิจารเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ ในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระปุเรชาตปัจจัยมี6วาระ อาเสวนปัจจัยมี6วาระอวิกตปัจจัยมี9วาระ89สปีติกะทุกะ82สภาวธรรมที่ไม่ใช่มีปีติอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีปีติเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีปีติอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีปีติเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่มีปีติอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีปีติและที่ไม่ใช่ไม่มีปีติเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระปุเรชาตปัจจัยมี6วาระอาเสวนปัจจัยมี6วาระอวิกตปัจจัยมี9วาระ90ปีติสหคตทุกะ83สภาวธรรมที่ไม่สหรคตด้วยปีติอาศัยสภาวธรรมที่ไม่สหรคตด้วยปีติเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่สหรคตด้วยปีติ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่สหรคตด้วยปีติเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่สหรคตด้วยปีติอาศัยสภาวธรรมที่ไม่สหรคตด้วยปีติและที่มิใช่ไม่สหรคตด้วยปีติเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ ในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระปุเรชาตปัจจัยมี6วาระ อาเสวนปัจจัยมี6วาระอวิกตปัจจัยมี9วาระ 91 สุขาสาคตะทุกะ 84 สภาวธรรมที่ไม่สรคตด้วยสุขอาศัยสภาวธรรมที่ไม่สรคตด้วยสุขเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่สรคตด้วยสุขอาศัยสภาวธรรมที่ไม่สรคตด้วยสุขและที่มิใช่ไม่สรคตด้วยสุขเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระ ปุเรชาตปัจจัยมี6วาระ อาเสวนปัจจัยมี6วาระ อวิกตปัจจัยมี9วาระ 92 อุเปกขาสหคตทุกะ 85 สภาวธรรมที่ไม่สรคตด้วยอุเบกขาอาศัยสภาวธรรมที่ไม่สรคตด้วยอุเบกขาเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่สรคตด้วยอุเบกขา อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่สรคตด้วยอุเบกขาเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่สรคตด้วยอุเบกขาอาศัยสภาวธรรมที่ไม่สรคตด้วยอุเบกขาและที่ไม่ใช่ไม่สรคตด้วยอุเบกขาเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระในวงเล็บ ย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระปุเรชาตปัจจัยมี6วาระ อาเสวนปัจจัยมี6วาระ อวิกตปัจจัยมี9วาระ 93 กามาวจรทุกะ 86 สภาวธรรมที่ไม่เป็นกามาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นกามาวจรเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นกามาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นกามาวจรเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่เป็นกามาวจรอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นกามาวจรและที่มิใช่ไม่เป็นกามาวจรเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระ อารามณปัจจัยมี4วาระ อธิปติปัจจัยมี5วาระ อัญญมัญญปัจจัยมี6วาระปุเรชาตปัจจัยมี2วาระ อาเสวนปัจจัยมี2วาระอวิกตปัจจัยมี9วาระ 94 รูปาวจระทุกะ 87 สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปาวจรเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นรูปาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นรูปาวจรเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปาวจรและที่ไม่ใช่ไม่เป็นรูปาวจรเกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี9วาระอารามณปัจจัยมี4วาระอธิปติปัจจัยมี5วาระอัญญมัญญปัจจัยมี6วาระปุเรชาตปัจจัยมี2วาระ อาเสวนปัจจัยมี2วาระ อวิกตปัจจัยมี9วาระ95อรูปาวจรทุกะ88สภาวธรรมที่ไม่เป็นอรูปาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอรูปาวจรเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นอรูปาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นอรูปาวจรเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่เป็นอรูปาวจรอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอรูปาวจรและที่มิใช่ไม่เป็นอรูปาวจรเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีหนึ่งวาระในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมีสองวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ96ปริยาปนทุกะ89สภาวธรรมที่ไม่ใช่นับเนื่องในวัฏทุกข์ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่นับเนื่องในวัฏทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ สภาวธรรมที่มิใช่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์อาศัยสภาวธรรมที่มิใช่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ สภาวธรรมที่มิใช่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่นับเนื่องในวัฏทุกข์และที่มิใช่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีหนึ่งวาระในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ97นิยานิกาทุกะ90สภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีหนึ่งวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์และที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีหนึ่งวาระ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ 98 นิยตทุกกะ 91 สภาวธรรมที่ไม่ใช่ให้ผลแน่นอน อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ให้ผลแน่นอนเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีหนึ่งวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ให้ผลไม่แน่นอน อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ให้ผลไม่แน่นอนเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ ให้ผลไม่แน่นอนอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ให้ผล ไม่แน่นอนเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ให้ผลไม่แน่นอน อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่แน่นอน และที่ไม่ใช่ ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ 99 สอุตตรทุกะ 92 สภาวธรรมที่ไม่ใช่ มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีหนึ่งวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าและ ที่ไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัย มีสองวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ100สรณทุกะ 93 สภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีสามวาระ สภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้และที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุ ให้สัตว์ร้องไห้เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีหนึ่งวาระในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีห้าวาระ ปิติทุกะ จบ ธรรมปัจจนียะ ทุกขปัฏฐานจบ จบ จบ